สวัสดีครับวันนี้พามาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน อำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะครับเดี๋ยวเราไปชมน้ำพุร้อนและก็น้ำตกนะครับซึ่งอยู่ในสถานที่แห่งเดียวกัน นี่ครับ น้ำพุร้อน แจ้ซ้อนนะครับ ก็จะมีกลิ่นกำมะถันมีไอ นะครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ก็ถือว่าคึกคัก ครับไม่แพ้น้ำพุร้อนฝางจังหวัดเชียงใหม่ ครับสำหรับเชียงใหม่เนี่ยก็จะมีน้ำพุร้อนหรือว่าฮอตสปริง หลายแห่งนะครับ ที่นิยมกัน และคนส่วนใหญ่จะเคยไปมาตลอดก็คือน้ำพุร้อนสันกำแพงน้ำพุร้อนฝาง น้ำพุร้อนแจ้ซ้อนแห่งนี้นะครับและที่แห่งนี้มาถือว่าเป็น 2 in 1 นะครับก็คือมาเที่ยวที่นี่ก็จะได้ดูทั้งน้ำพุร้อนแล้วก็น้ำตกในที่แห่งเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น เนี่ยครับก็จะเห็นว่าช่วงนี้จะมีนักท่องเที่ยวหนาตาพอสมควร ครับกิจกรรมยอดฮิตของการมาเที่ยวน้ำพุร้อนนะครับก็คือ ไข่แช่ น้ำร้อนครับ ตรงนี้ความร้อนอยู่ที่ประมาณ70องศาเซลเซียส ไม่ทันไม่ทัน นอกจากมาเที่ยวนะครับถ้ามีเวลาก็จะมี ห้องสำหรับอาบน้ำสำหรับแช่ น้ำร้อนนะครับหรือว่าอองเซ็นไทยไทยอองเซ็น ถือว่าเป็น กิจกรรมที่น่าสนใจนะครับเนื่องจาก อากาศค่อนข้างหนาว ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก 20 องศานะครับถ้าได้ไปแช่น้ำ ร้อนนะครับน้ำพุร้อนในห้องก็น่าจะทำให้ อบอุ่น สำหรับอุณหภูมิตรงนี้ก็ 74.4 องศาเซลเซียส แช่ไข่ 16 นาทีนะครับไข่แดงจะแข็งไข่ขาวจะเหลว นี่ครับก็จะได้กลิ่นของกำมะถันแล้วก็ มี ไอน้ำโพยพุ่งขึ้นมาไอความร้อนนะครับ ยืนอยู่ตรงนี้ก็จะได้สัมผัสความอบอุ่นของไอน้ำนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น บ่อแช่รวมนะครับหรือว่าบ่อสาธารณะ นะครับใครที่ต้องการ แค่แช่ หรือว่าลงสามารถลงอาบลงเล่นได้นะครับแต่ว่าจะเป็นสาธารณะหมายถึงว่าลงเล่นได้ หลายคนนะครับถ้าใครที่ต้องการเป็นส่วนตัวก็ไปโน่นนะครับจะมีห้องบริการ นะครับถ้าใครอยากลงแค่ตรงนี้ ก็จะ ได้ความร้อนเหมือนกันนะครับ นะครับห้องอาบน้ำส่วนตัวนะครับแจ้ซ้อนออนเซ็น ส่วนด้านนี้นะครับอย่างที่บอกไว้ก็คือมา อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนก็จะเป็น 2 in 1 ได้เล่นน้ำตกด้วยนะครับถ้าใครที่ชอบความเย็นก็ลงเล่นน้ำตกตรงนี้นะครับ ก็เนี่ยฮะ มี เรียกว่ามีอ่างน้ำตก ให้ได้เล่นไม่อันตรายนะครับตื้นๆเด็กลงเล่นได้นะครับ ถ่ายรูป สวยงามนะครับ นี่ครับ ก็จะมีบรรยากาศของการมาเล่นน้ำมาแช่น้ำ เล่นน้ำตกนะครับปิกนิกนำอาหารมารับประทานหรือว่าใครอยากค้างอ้างแรมก็จะมีที่หรือว่าบริการกางเต็นท์หรือมีห้องพักนะครับแต่ว่าจะต้อง ติดต่อล่วงหน้านะครับ โดยเฉพาะช่วงเทศกาลต่างๆ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ คนก็จะคึกคัก หนาตามากกว่าปกตินะครับ ก็เรียกว่า เล่นน้ำเย็นตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะ ข้ามไป แช่น้ำอุ่นได้ บ่อสาธารณะด้านโน้นหรือว่า จะ เข้าสู่ห้องที่เป็นออนเซ็น ที่เป็นส่วนตัวนะครับ private room